สวัสดีครับ พบกับ Dr. Green Channel เป็นประจำนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของ การเข้าใจในเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับ หรือว่า current กระแสไฟฟ้าเนี่ยมีความสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเราทราบในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านะครับ ความเข้าใจใน เทอมหรือว่านิยามของกระแสไฟฟ้านะครับ จะทำให้การต่อระบบโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าการต่อระบบอื่นๆนะครับ เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถทำได้สำเร็จ 100% นะครับ เพราะว่าการขาดความเข้าใจนะครับในเรื่องของ แรงดันไฟฟ้าเอ่ยนะครับ ที่เราคุยมาเมื่อวานนี้นะครับ หรือว่า voltage หรือว่าการขาดความเข้าใจในเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับ หรือเรียกว่า current นะครับ สองพารามิเตอร์นะครับ หรือว่า2คำนี้นะครับ มีความสำคัญมากนะครับ ในการต่อระบบโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าการต่อระบบอื่นๆ ซึ่งในที่นี้นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะคุยในเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับ ที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นสำคัญเลยนะครับ มาดูกันครับ อย่างแรกนะครับ ในเรื่องของ กระแสไฟฟ้านะครับ ที่เป็นกระแสตรงเนี่ย เราจะต้องทราบนะครับ วิธีการวัดไฟนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้มิเตอร์นะครับ ที่มา ทำการวัดเนี่ย หรือว่ามัลติมิเตอร์ที่มาทำการวัดเนี่ย เราต้องเลือกนะครับ เราต้องเลือกโหมด หรือว่าเลือกการตั้งค่าวัดที่ถูกต้อง ซึ่งเราก็ต้องเลือกนะครับ เป็นลักษณะที่เป็นอะไรครับ เป็นตัว A นะครับ เป็นตัว A ที่มีขีดข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดไข่ปลาอยู่ข้างล่าง ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับ มีความสำคัญนะครับ เวลาคุณ จะทำการวัดไฟฟ้านะครับ ที่เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าเป็นไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ควรจะเลือก การวัดนะครับ หรือว่าโหมดของการวัดให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเข้าใจนะครับ ในเรื่องของ การวัดไฟนะครับ เข้าใจในเรื่องของพารามิเตอร์ที่ แจ้งนะครับ หรือว่าสเปคนะครับ ที่แจ้งไว้กับอินเวอร์เตอร์เนี่ย คุณก็สามารถที่จะต่อระบบได้ถูกต้อง 100% นะครับ ไม่มีวันเสีย นะครับ ซึ่ง กระแสเนี่ยนะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเราอ้างจาก Ohm's Law นะครับ ก็คือแรงดันไฟฟ้าจะเท่ากับกระแสคูณกับ ความต้านทานนะครับ หรือว่า V เท่ากับ I คูณ R นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยนะครับเราก็จะได้เรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากสูตรของ Ohm's Law เนี่ยนะครับ เราจะรู้ว่าการวัดค่ากระแสเนี่ยนะครับ การวัดค่ากระแสเนี่ยจะต้องต่อเมื่อวงจรเนี่ยต่อครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะวัดค่ากระแส ที่เป็นแบบลอยๆได้อย่าง การวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ซึ่งการวัดกระแสเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับว่า ในสไลด์นี้นะครับในสไลด์ชุดนี้เราจะเข้าใจในเรื่องของ การต่อระบบ นะครับ คุณจะต่อระบบได้ถูกต้อง คุณจะไม่ต่อระบบที่มีกระแสเกินนะครับ พอต่อระบบได้ถูกต้องเนี่ยนะครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานได้นะครับ เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะครับ พอต่อผิดแล้วเนี่ยนะครับ ระบบก็ขัดข้อง ต้องโทรไปหา support นะครับ หรือว่าจะต้องส่ง อินเวอร์เตอร์กลับไปซ่อมอีกทีเนี่ยนะครับ เพราะว่าการที่ระบบเสียจากความไม่รู้นะครับ จากการขาดประสบการณ์นะครับ จากการขาดการศึกษาในเรื่องของ Technical นะครับ Specification หรือว่าข้อกำหนดทางเทคนิคที่ระบุไว้อยู่บนอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับ จะถือว่าเป็นสิ่งที่คุณอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านสเปคของอินเวอร์เตอร์นะครับมีความสำคัญนะครับ คุณจะต้องรู้ว่าอินเวอร์เตอร์นั้นน่ะนะครับ หรือว่า Charge Controller ตัวนั้นเนี่ยนะครับรองรับกี่โวลต์ถึงกี่โวลต์ รองรับกระแสกี่แอมป์ถึงกี่แอมป์นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับในสไลด์ถัดไปนะครับ แล้วก็การวัดค่ากระแสที่ถูกต้องเนี่ยคุณก็สามารถอธิบายตัวเองได้นะครับ อธิบายคนอื่นได้ อธิบายลูกค้านะครับที่จะมาตรวจรับหน้างานได้อย่างมั่นใจแล้วก็ถูกต้องนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะไปคุยกันอีกทีนึงนะครับว่าถ้าเกิดระบบเป็น ground ลบนะครับ หรือว่าเป็น ground บวกวิธีการวัดกระแสจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูนะครับการวัดค่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเราจะต้อง มีโอกาสนะครับได้ เจอนะครับกับเรื่องของการ ต่อแบตก็ดีนะครับ ต่อแผงก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยในวิดีโอนี้นะครับผมจะยกตัวอย่าง อินเวอร์เตอร์นะครับที่เป็นระบบ hybrid ของ Dr. Green เนี่ยมา 2 รุ่น รุ่นแรกนะครับทางซ้ายมือนะครับทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็น PWM นะครับจะเป็นรุ่นที่รองรับแบบ PWM แล้วก็รุ่นทางขวาเนี่ยรองรับแบบ MPPT นะครับซึ่ง MPPT เนี่ยตัวนี้รองรับถึง 80 แอมป์ตัวนี้รองรับถึง 50 แอมป์ นะครับก็เป็นรุ่นที่หลายๆท่านเนี่ยชอบเพราะว่า สามารถที่จะต่อแผงได้เยอะนะครับรองรับกระแสได้มากใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยใช่ครับในสเปคเนี่ยเขาบอกว่ารองรับ 50 แอมป์รองรับ 80 แอมป์แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจเนี่ยก็คือว่าคุณจะต้องต่อนะครับ แผงนะครับ เข้ามาได้กี่แผงนะครับ การต่อแผงนะครับที่จะเข้ามากับอินเวอร์เตอร์เนี่ยอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะครับเมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้ voltage นะครับต้องทำการวัดก่อน วัดโวลต์ทุกครั้งนะครับ วัดโวลต์ทุกครั้งก่อนที่จะต่อระบบนะครับ กระแสก็เหมือนกันนะครับ กระแสเนี่ยคุณจะต้องทำการคำนวณทุกครั้งก่อนที่จะต่อเข้าระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดว่าทั้งกระแสแล้วก็โวลต์เนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนอะไรครับ เปรียบเสมือนสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถ้าไม่ทำเนี่ยทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ทำเนี่ยห้ามไปทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าเกิดเราเรียนเรื่องการบริหารจัดการโครงการนะครับ หรือว่า Project Management เนี่ย อันนี้อาจจะเรียกว่า critical task เลยก็ได้นะครับคำว่า critical task เนี่ยนะครับ หมายความว่าถ้าคุณไม่ทำงานนะครับ item นี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำงานนี้ คุณไม่ควรไปทำงานอื่นๆต่อ หรือว่าไม่สามารถทำงานอื่นๆต่อได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ ก็คือว่า 1นะครับ คุณต้องวัดโวลต์ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะต่อเข้าระบบ แน่ใจนะครับ ได้ยังไงก็คือต้องวัดก็คือตั้งโหมดการอ่านค่าให้ถูกต้องนะครับ อ่านสเกลให้ถูกนะครับ แล้วก็ต่อสายนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ใจเย็นๆ ที่ผมบอกทุกครั้งเลย ส่วนค่ากระแสก็เหมือนกันนะครับ ค่ากระแสคุณจะต้องทำการคำนวณทุกครั้งนะครับ ซึ่งการคำนวณเนี่ยง่ายมากๆนะครับ ก็แค่บวกเลขนะครับ ก็แค่การบวกเลข เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านบวกเลขเป็นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเบสิกเลยนะครับ ที่เราเรียนตอนสมัยอนุบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กระแสนะครับจะต้องไม่เกินค่าที่ระบุไว้ในอินเวอร์เตอร์นะครับ หรือว่าไฮบริดอินเวอร์เตอร์หรือว่า Solar Charge Controller ก็ตาม ซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่น PWM เนี่ยนะครับเขาบอกไว้ที่ 50 แอมป์นะครับ บอกไว้ที่ 50 แอมป์ แล้วก็รุ่นอะไรครับ รุ่น MPPT เนี่ยเขาบอกว่าที่ 80 แอมป์ ก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณจะเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับมาต่อเนี่ยนะครับ คุณจะต้องดูอะไรครับ คุณจะต้องดูที่ค่า I อะไรครับ MP นะครับ คุณจะต้องดูที่ค่า IMP นะครับ คุณจะดูที่ ISC ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือค่าการ test กระแสที่ short circuit ซึ่งจะให้ค่าที่สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในค่าที่คุณใช้นะครับในกับความเป็นจริงนะครับในการเชื่อมต่อเนี่ยเราดูที่ IMP นะครับ IMP ก็คือค่ากระแสของ maximum power ของแผงนั้นๆนะครับ ซึ่งคุณจะต้องทำการบวกนะครับตามสูตรนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเขียนให้ดูนะครับ ก็คือว่าเอากระแสของแผงที่1นะครับบวกกระแสของแผงที่2บวกกระแสของแผงที่3และจะต้องอะไรครับ และจะต้องไม่เกินค่าที่เขียนเอาไว้นะครับ จะต้องไม่เกินค่าที่ระบุเอาไว้ ซึ่งถ้าเกิดเป็น ตัว PWM ก็จะเป็น 50 แอมป์ ถ้าเกิดเป็น MPPT ก็ไม่เกินเท่าไหร่ครับ 80 แอมป์ ง่ายนิดเดียวนะครับ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีกระแสนะครับ ซึ่งเป็นค่าของ IMP จากแผงคุณเท่าไหร่เนี่ยก็เอามาบวกกันและต้องไม่เกินค่านี้นะครับ เราต้องไม่เกินค่านี้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ทุกทราบแล้วนะครับว่าการที่เรา ต่อนะครับระบบเนี่ยนะครับจะต้องทำการอะไรครับคำนวณเรื่องกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทราบว่าอะไรครับ แผงนะครับแผงเนี้ยนะครับที่เรากำลังจะต่อเนี่ยนะครับจะต้อง ให้ค่ากระแสเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นPWM เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 50 แอมป์เพราะฉะนั้นถ้าผมสมมุตินะครับสมมุติว่าแต่ละแผงเนี่ยให้ไฟที่ 9 แอมป์ นะครับ9บวก9บวก9บวก9นะครับสมมุตินะครับว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ 9 แอมป์นะครับแผงที่ 2 ก็คือ 9 แอมป์นะครับแผงที่3นะครับก็เป็น 9 แอมป์แผงที่4นะครับก็คือ 9 แอมป์นะครับเพราะฉะนั้น 9 บวกกัน 4 ครั้งนะครับ9บวก9บวก9บวก9ก็ได้ 36 นะครับ36 แอมป์เกิน 50 แอมป์หรือยังนะครับก็ไม่เกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะต่อได้ นะครับคุณสามารถที่จะต่อได้ แต่คราวนี้เนี่ยการที่จะต่อแผงบอกว่าต่อแผง 4 แผงเนี่ยแล้ว inverter ไม่พังต่อแผง 4 แผงแล้ว charge controller ไม่พังเนี่ยคุณจะต้องทราบด้วยนะครับว่าการต่ออย่างไรนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ เกินสเปคนะครับที่เขียนไว้บน charge controller หรือว่าบนไฮบริดอินเวอร์เตอร์ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจำได้เนี่ยนะครับค่า voltage ของอันเนี้ยนะครับก็จะไม่เกิน 50 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ 56 นะครับอยู่ที่ 56 โวลต์ซึ่ง 56 โวลต์เนี่ยนะครับก็ไม่เกินนะครับการต่อแบบไม่เกิน 56 โวลต์นะครับถ้าเกิดเป็น MPPT เป็น PWM ก็จะต้องต่อแบบอะไรครับต่อแบบขนานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการต่อแบบขนานนะครับการต่อแบบขนานเนี่ยก็คือเอา ขั้วบวกนะครับสายขั้วบวกของแผงที่ 1 มาจับกับขั้วบวกของแผงที่ 2 มาจับกับขั้วบวกของแผงที่ 3 มาจับกับขั้วบวกของแผงที่ 4นะครับแล้วเอามารวมกัน นะครับ แล้วก็ขั้วลบของแผงที่1นะครับไปจับกับขั้วลบของแผงที่ 2 ไปจับกับขั้วลบของแผงที่3นะครับไปจับกับขั้วลบของแผงที่4นะครับจับรวมกันนะครับทั้ง 4 เส้นนี้นะครับที่จุดนี้นะครับซึ่งคุณก็จะเหลือสายแค่ 2 สาย นะครับซึ่งทำยังไงนะครับเราจะการันตียังไงนะครับไม่ให้มันเกินนะครับคุณก็ทำการวัดนั่นเองนะครับคุณก็ทำการวัดนั่นเอง ซึ่ง ที่ผมแจ้งไว้นะครับเมื่อวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือว่าหลังจากที่คุณต่อแบตใช่ไหมครับ inverter นะครับหรือว่า charge controller อะไรก็ตามเนี่ยต่อแบตก่อนนะครับเพื่อให้ตัว CPU นะครับตัว microprocessor หรือว่าตัวสมองกลเนี่ยตื่นนะครับพอตื่นแล้วเนี่ยก็จึงต่อแผงเข้ามาได้นะครับซึ่งการต่อแผงนะครับจะมั่นใจได้อย่างไรว่า voltage ไม่เกิน คุณก็ทำการวัดโวลต์ก่อน นะครับการวัดโวลต์วัดอย่างไรนะครับก็คือเอาขั้วบวกนะครับสายบวกเนี่ยปรับเดี๋ยวนะครับก่อนที่จะวัดเนี่ยก็คือจะต้องตั้งค่าโหมดการวัด ปรับไปที่ตัว V นะครับที่มีขีดข้างบน นะครับ V ที่เป็นขีดข้างบนนะครับแล้วก็มีไข่ปลานะครับที่ผมแจ้งเมื่อวานนี้นะครับการวัดโวลต์ของ DC เนี่ยนะครับก็ต้องปรับโหมดของตัว มิเตอร์ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับคุณต้องปรับให้อยู่ในโหมดนี้ก่อนแล้วคุณค่อยทำการวัดพอวัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับค่า voltage ไม่เกิน 56 ใช่ไหมครับก็สามารถต่อได้ซึ่งการต่อแบบนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ VMP จะอยู่ที่ประมาณ 40 โวลต์หรือ 39.5 นะครับหรือว่าบางท่านนะครับใช้แผงที่ กำลังวัตต์สูงเนี่ยอาจจะได้ 44 49 โวลต์นะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่เกินอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะต่อ แผงนะครับแบบขนานนะครับแบบนี้เรียกว่าแบบขนานนะครับต่อแผงแบบขนานแล้วก็ ต่อเข้ากับตัว inverter ได้แล้วนะครับซึ่งตัวกระแสที่ได้มาเนี่ยนะครับจะวัดได้กี่โวลต์นะครับคุณก็จะทำการวัดได้หลังจากที่เอา inverter นะครับต่อแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยนะครับพอ inverter ต่อแบตเตอรี่ก็ค่อยเอา แผงเนี่ยไปต่อกับ inverter ใช่ไหมครับใจเย็นๆไขให้แน่นต่อขั้วให้ถูกนะครับแล้วถ้าเกิดอยากวัดกระแสวัดอย่างไรนะครับคุณก็เอา clamp meter เนี่ยมาต่อแบบนี้ นะครับเอา clamp meter นะครับไป clamp แบบนี้นะครับซึ่งการ clamp ณจุดนี้เนี่ยนะครับณจุดนี้ก็คือการ clamp ดูที่อะไรครับกระแสของโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับวิ่งเข้ามานะครับชาร์จระบบเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่กี่แอมป์นะครับซึ่ง maximum นะครับ maximum สูงสุดเนี่ยก็คืออยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่ประมาณ 36 แอมป์ใช่ไหมครับอันนี้จะต้องไม่เกิน 36 แอมป์ที่เราคำนวณกันเมื่อกี้นะครับแล้วก็กระแสที่ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะชาร์จลงมาเท่าไหร่ก็อยู่ที่คุณเนี่ยใช้โหลดไปเท่าไหร่ นะครับคุณใช้โหลดไปเท่าไหร่เหลือก็ลงมาชาร์จแบตโอเคนะครับ เรามาดูการวัดไปครับก็มีหลายๆท่านครับที่ยังใช้แบบอนาล็อกอยู่ นะครับหลายๆครั้งครับที่ผม เจอนะครับเวลา หลายๆท่านนะครับวัดนะครับแล้วก็ยังเอา สีแดงนะครับ สายสีแดงเนี่ยจากมิเตอร์มาจิ้มที่ขั้วบวกสายสีดำไปจิ้มที่ขั้วลบซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นการวัด voltage นะครับเป็นการวัดค่าแรงดันไฟฟ้าการวัดค่ากระแสที่ถูกนะครับของ การเอาอนาล็อกมิเตอร์เนี่ยมาวัดคุณควรจะต้องต่อกับ shunt ตัว shunt ก่อนนะครับระหว่างกลางซึ่งตัว shunt เนี่ยนะครับจะต้องรองรับกระแส ได้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับสิ่งที่คุณกำลังจะวัดนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยจะต้องมากกว่านะครับถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยให้มากกว่าประมาณสัก 30% นะครับก็จะมี safety factor อยู่นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราทำการวัดนะครับผมก็อาจจะใช้ shunt แล้วก็เอาสีแดงมาจิ้มตรงนี้นะครับสีดำไปจิ้มที่จุดลบนะครับขั้วบวกมาจิ้มที่บวกของ shunt แล้วก็ขั้วลบไปจิ้มตรงนี้เพราะฉะนั้นแบบนี้คุณถึงสามารถที่จะวัดได้นะครับแต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเคยเห็นว่าตอนที่ดูในสไลด์เนี่ยนะครับ แอมมิเตอร์เนี่ยจะต่ออนุกรมนะครับเข้าไปใน circuit ก็คือเข้าไปในวงจรเลยคำตอบคือใช่ครับคุณสามารถที่จะต่อ ตัวมิเตอร์นะครับที่เป็นอนาล็อกเนี่ยนะครับปลายสีแดงเนี่ยต่อฝั่งนี้แล้วปลายสีดำเนี่ยต่อข้างนี้ก็ได้แต่ว่าคุณจะต้องแน่ใจว่า อนาล็อกมิเตอร์ของคุณเนี่ยรองรับไฟได้ที่ประมาณ 36 แอมป์ซึ่งมีค่าที่สูงมากนะครับอาจจะทำให้มิเตอร์เนี่ยพังได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการใช้อนาล็อกมิเตอร์แล้วก็วัดไปแบบ ขนานโทษครับวัดไปแบบอนุกรมกับระบบเนี่ย มีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะใช้ shunt นะครับมาต่อก่อนหรือคุณควรที่จะใช้อะไรครับ clamp meter นะครับในรูปที่แล้วนะครับซึ่งการต่อนะครับแผงไม่ให้เกินก็คือต่อแบบขนานขนานคือต่อแบบนี้นะครับเอา สีเดียวกันเนี่ยมารวมกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับแรงดันเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแต่กระแสก็เพิ่มนะครับกำลังก็เพิ่มนะครับ ผมหวังว่าวิดีโอนี้ครับก็น่าจะให้ ข้อมูลนะครับสำหรับหลายๆท่านซึ่ง อยากที่จะต่อโซลาร์เซลล์นะครับเองใช้ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดค่าไฟในขณะที่ อยู่บ้านก็ตามนะครับทำงานที่บ้านในช่วงนี้หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องสำรองไฟนะครับที่ประหยัดไฟด้วยโดยการเอาโซล่าเข้ามาใช้นะครับซึ่ง การต่อจริงๆไม่ยากนะครับแค่ ศึกษานะครับก่อนว่าสิ่งที่เป็น critical tasks นะครับสิ่งที่จำเป็นต้องทำก่อนเลยเนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยไม่ควรทำอย่างอื่น หรือว่าทำอย่างอื่นไม่ได้เนี่ยก็คือการวัดไฟก่อนต่อนะครับแล้วก็การคิดคำนวณค่ากระแส ซึ่งไม่ให้เกินสเปคนะครับของอินเวอร์เตอร์ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดดูอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับสเปคยังไม่เคลียร์นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สเปคเป็นยังไงช่วยให้ทีมงานเนี่ยอธิบายได้ไหมพวกเรายินดีนะครับที่จะ ช่วยนะครับอธิบายไขข้อข้องใจในเรื่องของสเปคนะครับว่ารองรับกี่โวลต์รองรับกี่แอมป์จะต่อแล้ว ไม่ให้พังเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้ใช่หรือเปล่านะครับหลังจากที่คุณได้ ศึกษานะครับแล้วก็ดูมาแล้วเนี่ยพวกเรายินดีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าคอนเซปต์เนี่ยในการที่จะต่อระบบโซล่าเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ 1 ก็คือจะต้องอะไรครับการต่อทุกครั้งเนี่ยต่อแบตก่อนทุกครั้งนะครับต่อแบตก่อนทุกครั้งแล้วก็ทำการวัดก่อนต่อนะครับวัดเพื่อไม่ให้เกินค่าที่ระบุไว้นะครับของอินเวอร์เตอร์หรือว่าไม่เกินสเปคของอินเวอร์เตอร์แล้วก็กระแสเนี่ยจะต้องทำการคำนวณทุกครั้งนะครับก่อนที่จะซื้ออุปกรณ์นะครับก่อนที่จะต่อเข้าระบบนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องทำนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรา ซื้อ รถมาสักคันหนึ่งใช่ไหมครับสเปคเขาบอกว่าขี่ได้แค่นี้บรรทุกได้เท่านี้กิโลเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณไป บรรทุกเกินนะครับแล้วก็ไป ใช้ความเร็วที่มากเนี่ยก็จะทำให้เบรกเนี่ยไม่ทำงานหรือว่าเบรกทำงานขัดข้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่พวกเราจะต้องทำการศึกษานะครับให้เข้าใจก่อนที่จะต่อนะครับพอศึกษาแล้วเนี่ยนะครับเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่านะครับถ้า วิดีโอนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญก่อนต่อระบบนะครับในช่วงการทำการ ติดตั้งนะครับติดตั้งต่อระบบอะไรต่างๆเนี่ยทำตามขั้นตอนใจเย็นๆนะครับห้ามใจร้อนนะครับห้ามโมโหถ้าเกิดโมโหนะครับก็ให้ไปนั่งสมาธิก่อนนะครับไปหาน้ำเย็นๆดื่มนะครับหรือว่าไปหาลูกไปนั่งริมบ่อน้ำนั่งตกปลาก่อนอะไรทำนองนี้นะครับเพื่อให้อารมณ์เย็นนะครับพร้อมที่จะศึกษาพร้อมที่จะทำตามขั้นตอนพร้อมที่จะ ทำตามระบบนะครับที่ถูกต้องนะครับใน critical tasks ที่ผมได้พูดมาเนี่ยนะครับแล้วก็ระบบทุกครั้งที่คุณต่อครับจะเป็นระบบที่สมบูรณ์นะครับต่อกี่ครั้งก็ไม่ผิดต่อยังไงก็ต่อถูกนะครับใช้งานได้ดีไม่ต้องเสียเวลาไปซ่อมไม่ต้องเสียเวลาส่งคืนนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปทะเลาะกับร้านค้าไม่ต้องเสียเวลาไป คุยกับ support นะครับว่าจะต้องแก้ปัญหายังไง 1 2 3 นะครับ เพราะว่าการต่อที่ถูกก็คือไม่มีปัญหาระบบใช้งานดีนะครับ พร้อมใช้งานแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ก็สร้างความพอใจนะครับ ความภูมิใจให้กับคุณเวลาทำระบบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ